มาลูกมา ไป ตอนนี้ก็มีแห้งแล้วเนาะจ้องไว้โดนแล้ว เยอะรอเถอะวะ คนอย่างมันรอเถอะวะ เน่จะไปใส่วันนี้ โอ้ยานป้าย่านป้า
เดี๋ยวใส่ไง
800,000อีกละ อะไรพูดไปเป็นเพื่อนนะครับ โนไปไหมลูกโนไปไหม
จะเสียนบ่
มุมนี้ก็ดูสดๆเอานะ น้องเขาไลฟ์สดบ่ ผมถ่ายวิดีโอไว้จะได้ชัดๆช้าๆแล้วก็ชัดๆ
บัวบานลากกระถิน
ลากอีกแล้ว
โอ้ใช่ใช่ไหมฮะโอ้ใช่ไหมโอ้ โอ้ยุคมันของมันอะไร โอ้ยุคมันโอ้ยอะไรอันนี้อะไรซื้อ
เอ๊ะ ปีนี้ ทำไมมันแคบๆวะ ปีนี้มันกว้างๆเด้
โอ้ย
เมื่อบักชิ้นละ
ไหนมีเสือกอีกบ้าง มัดไปมัดไปมัดไป เออเอามา มัดเมื่อตะกี้นะ มัดสองรอบ มัดสองรอบ
โอ้ย
จริงๆช็อกโกแลตนี่หลักๆกินนะ เออจริงเลยอยากกินช็อกโกแลต
เออหิวอ่ะ
โอ้ยเมื่อวานแล้ว
ได้กินได้กินได้กินช็อกโกแลต ทีกระตืบกระตืบ
เด็กติดช็อกโกแลตครับ เออเพื่อนยังไปยังตู้ยางทางก็เลยประกาไปประกากิน
อ้าวติดอะไรวะ โอ้ติดคูฟีเวอร์
อ้าปากไปเลยอ่ะ
เนี่ย
อ้าปากรอเลย ช็อกโกแลต นี่มันเฮียดังล่างกันนะ
ทิ้งทิ้ง คุณดูนะหำดิอย่าไปขี่ช้างแก เดี๋ยวพอกันได้หรอ
เข้ามาแล้วกดหัวใจด้วยนะครับ กดหัวใจ
ฮะ แล้วกดหัวใจ
กดไลค์ไง
อ๋อกด
ต้องกดไลค์นะ
ดูครับโอ้โห
กดไลค์เราบ่อยๆนะเพราะว่า จะเด้งอะ
ล้อนี้นะครับเอาไปชุบสนิมมา สวยมาก
เอากระถิ่นที่เน่าเหรอ
ยางนี่เป็นยางมิชลินอย่างดี ผสมกับเบสโตน คิดค้นพัฒนามาเพื่อรถลากกระถินโบโดยเฉพาะ ผ้าจะเป็นผ้าสโลงนะครับ พื้นใหม่เลยดาวใหม่เลย
นี่ เป็นความรับผิดชอบของเจ้าเสือนะครับ
ดาวใหม่เลย
เดี๋ยวเจ้าเสือเขาก็ทำมานะต้นกระถิน
สุดยอดมากเลย ดูครับ
โอ้ยดี
โอ้หักแล้ว ไม้หักแล้วครับเรียบร้อย บัวนั่นกับสะดุ้งเลย
บอกผมไม่เคยลาก
หลากจนอันนี้แล้ว โอ้ยมีไม้หักหน้าด้วย โอ้โห สวยจะเอาคันไหนมาไม่เอานะครับคุณตายเอาคันนี้ จะประมูลเลยไหมนี่ คันนี้จะได้ไปดี บัววะ เอาคันใหม่เห็นแน่บัววะ ปีไหนปีไหนได้เอาคันนี้เลย ดึงออกกันนะบัววะ บัวมักบัวมัก
เนี่ยนี่
ฮะ
นั่งเล่นมันเนี่ย
โอ้เอ้าเอ้าทำไมลูกมาบอกว่านั่งเล่นอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวก็โดนนะครับผม รู้เรื่องเลย ปิดปิดออกมาปิด ยางเป็นมูบัวนะ
คือเป็นตัวนี้วะ
ยางเป็นมูบัวนะ ยางปิดปิดถ่ายเป็นมูนะ
น้ำเล่นเลย
เอาขึ้นมาแอร์วะ
บอ นี่มันดียังดิ เขาออกแบบมาดีแล้ว
รอไม่เอาไอ้เชือกนี่ไป
โอ้ คุณทำมากี่ปีเขาทำมา4 ปีแล้วนะ
คันไหน
นี่แหละ
เหรอ
เออ
ใช้อะไรใช้เครื่องยนต์อะไร
ฮะ
สามสาม
สี
สามสาม
ใช้เครื่องยนต์อะไร
ฮะ
ใช้เครื่องยนต์อะไร
เครื่องยนต์แรงช้างไม่ใช่แรงม้านะ
9 แรงม้า
19แรงม้าไม่มี1แรงช้าง
นึกว่าคูโบต้ามันไม่ใช่นี่มา โอ้เข้าใจเห็นเนาะ
เขาทำ
อยู่ใกล้นายพลยิ่งเครียด กฐิน12 ล้อเขาอะ
ฮะ
ถึง12 ล้อเขาอะ
very good ถ้ารถ10 ล้อเสร็จจะเอารถ 10 ล้อให้บัวลากรถ10
มอนดามีดิ
ล้อ
มอนดาเข้ามาด้วย
เอาแค่เชือกโซ่ใส่เลยเยอะ โม่อีกแล้ว
เรือแรงทะลุป่า
เนื้อโอ้ยเจ้าเขา
สุดยอดฟา
มีสโลแกน
ฟา ไอหนุ่มเท้าไฟ
ไอ้หนุ่มตีนไว้
ไอหนุ่มเท้าไฟ
ไอ้หนุ่มตีนไว้
พัดเราบนยังไง
ที่ปุ๊บนั่งบอกมาเป็นบ่
ชีวะ
ขี้ขี้
ฮะ
บ่ขี้นี่ย่านรถกระถินบินวะ บัง รถกระถินบิน
โอ้ย
เอาตัวนี้กระดาษว่าตัวนี้มาเดี๋ยววะ เดี๋ยวบ่ต้อง
มาต้อง
ทดลอง
เป็นแบบลูกไส้ข่อยเนาะ
โอ้โห ของแท้
เออ
เอาใส่เกียร์ถอยได้ไหม ใส่เกียร์ถอยได้ไหม
ติ๊กติ๊กโอ้ยรุ่นนี้มันจะแกเดินหนา ติ๊กติ๊ก
ไปเสือไปเอาขนมมาหน่อยนะ ไปเอาขนมมากินนะเสือ
เดียวเดียวไอเดียนะที่บังโต๊ะ
ของมากินใส่รถมา
โอ้ย
เอาของมาใส่รถนี่แล้วปอนขนม ปอนขนมมันก็ได้
เออสุดยอดเลยผู้จัดการคุมหน้า 4-5 ตัวประกบขางยังเถี่ย
องคาล็อกกันเลยนะครับ
โอคล็อก โอคล็อกวันนี้ เอาเลยครับมันจะตื่นกับตัวข้างหน้านี่แหละเตะหมานะฮะ ดูได้เลย
เฮ้ย
ขนมป้อนเลย เฮ้ยบัวบอกชิวๆผมได้เจอหมดแล้ว เลี้ยวเลี้ยวตีโค้งตีโค้งพี่ ใช่ตีโค้งใช่ คันอื่นไม่เอานะครับจะเอาคันนี้ คุณตาบอก เออ คันอื่นไม่เอาจะเอาคันนี้ ตีโค้งแล้วโอ้ยอย่างวะ
บนนี้มันต้องมันถ่ายขึ้นมาไหมแล้วมันไปตามถึงนะ
โอ้
แน่นอน
โอ้
โอ้จังเม็ดเดียววะ
จ้าเม็ดนี่เป็น10 เม็ดหมดนี่
ทำดีๆเลย
บัวว่าเอากระถินไปวัดดีๆกับวักเนาะ ต้องให้ลาก เออ เออ โนมาโนโนมาโน โนมาพี่บัวลูกโน
ให้2ไลค์อย่าเพิ่งกดไลค์ขอดูกูได้ขอมาใหม่
โอ้เคลียร์ทางแล้วเคลียร์ทางเคลียร์มาให้
ไปได้คืองามเลยยางกระตินทางใหญ่น้ำนี่จ้ะกระตินให้กลาง
พอขึ้นมีตรวจพบว่าช่วงยูทูบเนี่ยคนกดไลค์ให้ความสนใจเยอะมันก็จะดังขึ้นมาเหมือนเดิม
เราไปก้อนเลข
มันจะขอคนติดตามวันละ400-500วันละเกือบพัน มันสู้มันอย่างนี้ละลอยเนาะ พี่น้อง
นะบนอะไรคนนั้นนะ
ไอ้แค่เกิดมันแค่นี้ดีพี่น้องเอาประกอบประกอบ เดี๋ยวสี่บอสี่บอ
ค่อยค่อย
ยังรอนะ
เกิดไม่รู้นะครับงานกระถิ่นเตรียมแล้ว
บัว
อืม
งานมันเกิดไม่รู้ที่ไม่รู้
แท่งโค้งกันเลยของป้าอ้อยแล้วป่ะ
เดินตามนะครับเพราะว่ากลัวน้องวิ่งนะ
อึ่งมาแล้วอึ่งมาแล้ว เฮ้ยจับหางแล้ว เฮ้ย ใจเย็นหน่อยสอง
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น สิคืนอีกแล้วเนี่ย
ตามคือตาม กูขาสั่น เอาบ่
คนนั้นคนนั้น
ว่าคนนั้นมาคือเดี๋ยวกูว่าคือส่งคนบอกมีหลายคน
คนบางมี
เจ้าเจ้าเอา
อย่าเบาเด้ออย่าเบาเด้อ
เจ้าเจ้าเอา
อย่าเบาเด้อ
เออ ถึงเลย
ผมรู้สึกว่า
ตรงเลยตรงเลยตรงกันเลย
จากช่องที่โดนแฮ็กมาเนี่ย มีคนกด ติดตามมาค่อนข้างเยอะนะครับมีคนดูไลฟ์สดเราค่อนข้างเยอะ ครับ ก็อย่างว่านะครับแต่ว่า1ไลค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเจอหมาผมเยอะมากเลยทักกันอีกพี่น้อง ถ่ายนั่นแน่น่ะถ่ายโน่เนี่ย
เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
รุ่นนี้ผมมีเบรก เบรกดิสเบรกหรืออะไรนี่เบรกมือ เบรกขาเหรอลูก รุ่นนี้เบรกขานะครับ
ห้ามขึ้นลงไป มันสมัครขึ้นจะได้ยังนี่
รับน้ำหนักก็ได้เขาประกบข้อขึ้นเอง
เออจะขึ้นคืออยู่เพราะ
เออ
ปกติเพตุ้ยก็ขึ้น
เออ
ขึ้นดีกว่า
เฮ้ย
เอาละครับเอาละครับพี่น้องเอาละครับ
โฟร์แมนเขาไอ้ระดับหัวหน้าวิศวะเขาคิดมาแล้วโอ้โจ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  โอ้หงายท้องเลยล่ะ
คือเวลาขึ้นปุ๊บใช่ไหม
จับดีเดอร์นะครับหงายท้องมาจงงาดเข่าเด้ เยอะ
เบรกนี่นะ
เยอะ โอ้ เหลือเอียงกันดอกพี่น้อง
test test
test test เล่นอะไรกัน
ไม่ขึ้นเสือ
ฮะ
ไม่ขึ้นนะเราลอง
เอาไม่ขึ้นเออเอาไม่ขึ้นน้ำลัง น้ำมัว
มานี่
เป็นเอา ไอ้ นะครับ นะครับนี่ ดากโดนซะแล้ว
อ้าวนาโนตามหลัง
นี่ทำหลังมาทันแล้วไปหาพ่อหน่อยลูก
ไม่บอกอะไรเนี่ย คือรถอะไร
ไม่มีที่เกาะด้วย
ตอนนี้ขบวนช้าง
จับกระถินไปด้วย จับจับ
กำลังเดินทางไปไหนไม่รู้ เออ
กินด้วย
จับกระถินด้วยลูก เออเอาเกาะดึงไว้กลัวคุณตายกหน้า
ก็ไป
เมื่อเช้าพี่บัวทำรถยกหน้าอยู่นะเมื่อเช้า
จับฮะ โอ้ขนาดจอยมองคนเดียวเท่าไหร่
บัวบานดันอย่างเดียวเลยบัว
เข้าในหมด
บัวบานเท่มากนะครับใช่ไหม เฮ้ย อย่างเท่อะ FC เฮ้ย
คุณลุงนี่ก็ทำฟังหมดเลย
นะ เรามาดูข้างหน้านะครับดูบัวเดิน ชิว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  บัวบอกชิวชิวแค่นี้
ข้างในดีกว่าเลยใช่
ขวาขวาอะไร ไปทางสายจะไปกัดไกลเขาอีก ซุ่ม
ซ้ายซ้ายซ้าย
มันไปกัดไกลเขามา
มาใกล้ๆเขาใกล้
ไป
ทีมงานในแต่ละ
ก่อนเดี๋ยวรถมันจะตกไง
เออถึงตีโค้งนะเอ้ยเคยขี่มาดิ18 ล้อเนี่ยเอ้ย
นี่ครับนี่ครับ
วกเออ
ชิดซ้ายชิดซ้ายก่อนชิดซ้ายก่อนลงพี่
เออซ้ายก่อนซ้ายก่อนเออตีโค้งเออ ขบวนอะไรกัน เออ
ข้างในก็ไป
ใครตกก็ได้นะแต่ใครจะให้คุณตาตกนะครับ
เราเกิน หนึ่งอร่อย
เยอะ
แบบไป
ตากำลังมองอยู่
กันอาเนี่ยไอ้ อะไรเบียดอะไรตอนนี้อ้อเบียดคือ
เออ เนอะ
จับ
เฮ้ยเฮ้ย โหรถคันนี้แรงมากนะหนึ่งแรงเอ้าหมาจะรอด เองคิดผิดแล้วเองอ่ะ
ไอ้มีเงินกี่หมื่นกี่พันกี่แสนมาใส่เต็มเลย
เอ๊ เยอะใครมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนมาใส่เต็มเลย
เต็มเลย
เยอะ
เนี่ยอาที่หนึ่งในย่างแล้ว
อะไรหนึ่ง
มุยกระปุกน้ำโอ้นะมึง มุยกิโล5 บาทเนี่ย
กิโล5 บาทบลูก เอาอึ่งงง คือต้นอะไรวะ
โบซู โบซู
โดนสู้อีกแล้วเออจับ
Shake hand.
shake hand shake hand
Shake hand, shake hand.
เออ ตีตีตีเออตี ตีตีตี ตีตีตี ตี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  เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถแห้งวะ โอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบนิดเดียวไปมากครับรู้จักหน้าหูหน้าสะบัดเลยโอ้โห
น้ำมันไม่ลงครับน้ำมันไม่ลงครับ
โอ้โห
น้ำมันไม่ลงครับ
โอ้โห
แบบนี้มันต้องมุดไอ้ยางพารามันต้องเม็ดอะไร
โอ้โห
ไอ้พาราและเม็ดไปแบบนี้
คุณตาออกแบบเองเลย
ออกเองอะไรเองทั้งหมดอะไร
สุดยอด
ของอย่างนี้ไม่ต้องออกยากมัน10 ล้อเขา12 ล้อเขาหรอก
เย้ ทำเองเลยง่ายๆ
12 ล้อเขามันต้องใช้คนหลายคนอีกเราไม่ต้องใช้หลายคนคนเดียว
<laughs> ใช้กี่คนคนเดียวเรียบร้อย
คนเดียวนี่ใช้ได้แล้ว เห็นไหม ทำง่ายๆฝึกให้มันได้วิชา ครับ
ดูบัวก่อน
เราได้บุญด้วย
ก็บอกไม่ถามไม่โทรไม่ถามบัวสักคำ
โอ้บัวสุนัขคันตั้งเนาะ
เจอแล้ว
นี่เล็บยังล้านี่ตัดลงมีรูปอะไร
ไปมีตัง นี่แหละดูเจลำพูนนี่แหละของแท้พี่น้อง เฮ้ยออกรถลายแล้วเฮ้ยอาจูเกือบ อย่าเด้อเจ รู้สึกว่าผูกกับปูนมั้ย <laughs> เอาตีโค้งเข้าโค้งหน่อยเข้าโค้งหน่อยเข้าโค้งหน่อย เฮ้ยมาเนี่ย เอาตีโค้งตีโค้ง เฮ้ยโนโนโอ้ยโนแซงโนแซง โนแซงมาแล้วเฮ้ยอ้วนเอ้ย เนื้อ32หล่อเลยเห็นป่ะ32หล่อเลยเห็นป่ะ เขาโค้งละ20เชื่อสิ พี่บัว อย่าภูมิใจได้ทำบุญกับแม่ FC ภูมิใจ
ไปลากไม้ทำบ้านก็ได้ ลากเสา โอ้ยตากะ แบบว่าขี่รถมันก็ลำบากขี่เรือมันก็ลำบากขี่ ช้างดีกว่า ขี่ช้างนั่งลมเป็นพญา
อืม
จะได้เป็นพระราชานั่งบนหลังรถ แบบนี้ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
มาขี่ช้างกับตามา
ว่าหรอก
ทำอาชีพกับช้าง
เฮ้ แต่ดูไม่ประหม่านะ ดูแบบจิ๊บจิ๊บไปแหละ รู้สึกเหมือน
โค้งน้อย
โค้งตีโค้งหน่อยตีโค้งหน่อย <laughs> แค่ข้าเห็นเอียงเลยเหรอ
นี่ทำเป็นมอไซค์ลงไปเลย
ทำไมไม่ใส่ลม
เป็นมอไซค์ลมเล่นวะ
เฮ้ย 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 ลำพูนดันดางลำพูน
บัวบานดึงลากรถขึ้นครับ
โอ้ยบัวบอกรู้สึกเคืองๆแล้ว
อะไรครับเนี่ย น้ำมันลมบ่ค่อยแห้งเนาะ
2 มือ 3 มือวันนี้ก็ไปงานได้เลย
บัวช้าง
3 มือ 3 มือ 4 มือมันคิดช้ามันว่างาน
ไปแล้วมา เอามา
กฐินที่สวยที่สุดใน ซุ้มเขียว
เปิดตึงเลยแหละ
ระเบิดเถิดเทิงเลยว่ะ ยางแตกนะหมายถึง <laughs> ใส่เงินเยอะไง ระเบิดเถิดเทิงเลย
เช็คยางหรือยังเช็คลูกปืนยัง
เช็คแล้ว เช็คหมดแล้ว
ต้องให้ช่างติดตามเลย
อะไร
ช่าง
คุณตาเช็คหมดแล้ว
ตามรถ
เดินมาด้วยทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ดูหน้ามันขาดแล้ว
ดูหน้าตาลงมาจ่อยแล้ว
เราดูหุ่นนะ ความสมดุล
smooth มาก
คุณนาโนกับโบบานนะ เขาจะสวยแตกต่างกันนะครับ โบบานจะดู smart นะ หุ่นจะรับกันมากเลยนะครับ
อยากลงต่ำจังน้อยบ่หมอ
ฮะ
หุ่นรับกันมากเลย
เอาสนิทตาพอดีจังมันจังยางบ่เพียง
ดีบ่
คันว่าเอาลงตามน้อยๆเคียงขาทางเคียง
นี่จะพอดีเลย
กันเอาขึ้นนี่บ่เพียง
ถ้าขึ้นสูงกว่านั้นดีบ่
ขึ้นสูงกว่านี้พอดีครับผมว่า
พอดี
ครับอันนี้ยางจะบ่เพียงเลยตามหลายเคียง
อยากต่ำจังน้อยเนาะ แม่นบ่
เอาขึ้นนี่จังน้อย
เอาขึ้นจังน้อยเฮาว่า
ผมหล่อครับที่ติดตาม
มันต้องพักแอลพุ่นหาเราพักแอล
นี่คนไหลผมเด้อคนไหลผมเด้อ
ยังเขาเอาแพร่น่ะมัดแพร่ให้มัน
ขอคนไหลได้พี่น้องเด้อ
แพร่น่ะมันโยงขึ้น เราก็มัดได้ผ้าไข่ข้อมัดให้ข้อ
คอมเมนต์เลยเด้อ
กดไลค์กดแชร์
เขาเห็นยูทูบกลับมา
เราก็มัด
ดีดขึ้นคือเก่าเนี่ย ยูทูบดีดขึ้นคือเก่าเลย
เราแค่
ตีเลย
ขาดก็ได้เดี๋ยวเราไปแก้กันใหม่ไปว่ามันใหม่
เออ
เดี๋ยว
เมื่อยเลย หลังทีเลยเด้อ
เอานี่มานำเอาเพิ่มมานำเพิ่ม เอาพังงานแล้วเพิ่ม
พ่อกับลูกไปข้างงานเป็นที่ดีว่ะ
เออ หาราคาเนาะ เดินตามพ่อนะ ลูกพ่อเนาะ เฮ้ย เฮ้ยคือได้ ทหารทำเอ้รถคันนี้มันกระตุกมันเป็นไรมันกระตุกมันตุกเอาเลย
กันน้ำมันลงบ่แห้ง
แล้วมันลงไม่แห้งวะ
เออ
ต้มต้มต้มลูกสูบใหญ่หรือเปล่า
ต้องบอก คนอยู่เทิงน้ำมันบ่แห้ง
พี่กันโดเดินด้วยกัน
ตำมันสูงเกินมันสูงสำนักมันจัง
ก็จะไม่งามพอดี
จับเชือก จับให้มันครึ่งก็ได้ตัวหัวจับแพร่กันก็เหยียบนั่งทับให้มันครึ่งกัน
เห็นมันนั่นอู้นางทับเลยแบบนะ อะไรนอกสินี่ โอ้ยหมา
เบรกนะโอ้สุดยอดเลย
เบรกทิฟฟี่
โอ้ ABX
โอ้ย ABX สิงเบรก ABX X เราเงี้ย
ดังแอกเออ
เบรก ABX นะแม่ไม่คือไปขำไปนะครับผมแม่
จะจุ่มยางให้เนาะ
จอจานคิมโอ้โหดูปาดซ้ายปาดขวานะ
กระโหลกบาท
นี่ เปิดทางเปิดทาง
ขี่รถมา
ลากกระถินลากกระถิน
ลำยาบ่
ขวาเลยขวาเลยเสร็จแล้วตีโค้งกันแล้ว
โอ้เอาลูกขึ้นใหญ่นี่นะ
เสร็จแล้ว
เสื้อเส้นดิ
ทดสอบ
ทดสอบมึง
ลง
ทดสอบโชคหน่อย
ทดสอบการมันคง
บอต้องลงดอกเฮ้ย
ลงมา
ทดสอบ
มันคงผ่าน
เอา
ผ่าน
บ่ว่าคันว่าบ่ได้กันแล้วเอารถไถมีอยู่เด้อ
รถติดลม
ใส่ขลัง
รถติดลม
บ่รถไอ้ท่านเลยตอนไหนไหม
กลายเป็นคนนั่งอะไรจะทรมานมากเลยครับ
รถไถที่มัน ท่านได้ซ่อมนะ
บัวบานเป็นหัวลากนะครับ บัวบานตอนนี้เปรียบเสมือนหัวลาก
ครับอยู่ดีครับอยู่ดี
อยู่ดีอยู่ดีเครื่องเท่าไหร่บัวบานนี่ ไม่รู้บัวบานวิ่งเร็วมาก
อัน นี้น่าจะเครื่อง40
เครื่อง40คนขับน่าจะเป็นเครื่อง40นะครับ แต่ตัวรถเองนี่แรงอยู่แล้วต้องห่วง ลากได้ เฮ้ยโอ้โห รู้สึกว่าพ่วงหลังจะไม่ค่อยมีโชคนะ
ทดสอบร่างกายนะครับบ้าแข็งแรง
โอ้โห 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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบารถมันแรงอยู่เฮ้ยเฮ้ยสินค้าจะพังแล้วเนี่ย
ตอนเย็นนี้กินยาชุดนะครับ
เออยาชุด ไม่มีตกเลยครับ
ไปหาสายพานเป็นชาวพม่าใส่มันอย่างดี
เออ
เราต้องใส่พม่าข้างบนด้วยข้างล่างด้วย
อืม
มันจะได้ช่วยได้
อืม
สายพานสอง
อ่า
พานข้างล่างข้างบน
อืม
ข้างล่าง
หนูไปไกลแล้วหนูไม่สนใจพี่บัวเลย เจลำพูนปิดท้ายนะครับ
มาดูหลุมนี้ครับหลุมนี้
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห ตะแคงข้าง
เบียดเบียดเบียด
ถุงลมทำงานดีมากครับผม
ถุงลม
งบทำงานดีมาก ยกมือเอามือยกขึ้นได้ ลมทำงานดีมาก
บัวบอกตะกี้บัวปล่อยลม ยังดอกพะยก็ได้ ลากเองเอารถลากอะไรก็แล้วเนาะ
บัวบอก
วันหลังบอกพ่อต้องทำระบบไฮบริดให้ผมนะ
ปีแต่ว่าถ้าเราบ่พึ่งบ่ซ่อมบ่
ระบบไฮบริด
นะครับขอคนละหนึ่งไลค์
มันจะผ่านหรือไม่ผ่าน
900 กว่าไลค์
มันบ่เคยได้เฮ็ด
คืออะไร900 กว่าไลค์
ปีนึงครั้งหนึ่งปีนึงครั้งหนึ่งมัน
คอมเมนต์
มันมาแรงบ้านคอย
อืม
คอยว่าอาจารย์ที่มาแล้วไหนเก่ามันขึ้นมาผมก็เลย
ผมกลับ ตอนนี้อัลกอริทึม
เก่ามัน
โดนแฮกเกอร์แฮกไปตั้งแต่วันนั้นก็ นิ่งอยู่นะครับ
เข้าไปเลย
เข้าไปเลย
ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ไปตามมิโน่ตามมิโน่
ตามโนไปเลย
ไปเป็นครับ
อุ้ย โอ้โห องครักษ์ไร่หมา
ตามโน่ไปเลยตามโน่ไปเลย ตอนจะหยุดเราจะพึ่งให้มันนี่เอาหญ้ามากินก่อนมัน
เออ
เจ้าครับ
จอด
กินหญ้ามาหนึ่งก่อน
เอาหญ้ามากินรางวัลเขา จับที่มือกินสุวรรณ กินสุวรรณ จำที่มือกินสุวรรณ จำที่มือกินสุวรรณ
เอาคอลงไง
ตัวพี่ไหม
เอาคุณไหม
ท่านมันเอียง
เอาคอลงก่อนนะ
เอาจับจับเลยจับ
เอาเด้อพอลูกเอาโลกดีโลกดีเอ้าเว้ย เออนู่นก่อนเนี่ยเออส่งคืนเออ
ให้น้ำก่อน
ให้น้ำให้น้ำ อยากได้อะไรเหรอทำอย่างเงี้ยอยากได้อะไร อยากได้อะไรหรือเปล่า
ตาเสียหางโมตาเสียหางหางลูกลัง
ดูดูดู
โอเคครับผม
อยากถอดแล้วอยากถอดแล้ว
ครับ แล้วถอด ยกขา
ไปใส่ดอกอยู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ว่าแค่บัววิ่งตัวเดียวนะวันนั้นอ่ะ วิ่งอีก2-3 ตัวนะ วิ่งขึ้น20 หลัง
มาดู
จำที่มือกินสุวรรณละเด้อ
โครงสร้างนะ นี่รถลากกระถิ่นบัวบาน รถลากกระถิ่นน้องบัวบาน
<laughs> เล่นกันนะ แบบ หมาลำบะจ่อยเลยว่ะ อีหยัง พ่อๆกับลูกเขาแหละพี่น้อง แต่คือว่าเอาดีนะฮัมสิง รถไอ้นั่นแกไหม รถเทรลเลอร์ไหมเอามาใส่ดิ
มาลากหนอ
คงจะเฟี้ยวหน้าดูรถเทรลเลอร์นะ
ได้ก็ได้
ประมาณเป็นเศษฟืนมันหรอปะ
บอเขาจอดซื้อจอดเทปสั่งมาทัน
ซื้อว่าให้เมียจมเหรียญขึ้นมา เถอะ
เห็นไหมยิ่งคนเป็นเยอะยิ่งคนเห็นเราเยอะนะ มันก็จะไปเด้งเด้งหน้า
รถคูโบต้านะโอ้มาเท่เนาะใส่ของได้อยู่
มันก็จะให้ช่องของเรากลับมาอย่าง ไว
เฮ้ยคนดู2,000เลย จริงดิ
ใช่ใช่
โอ้โห
คนดู2,000
ผมยังไม่ถึงเลย
กฐินบัวบานนะครับ ว่าจะแต่งยังไงนะ เดี๋ยว
น้ำหนาบ้าง
เขาก็จะเป็นคน ไฟล์นะครับ
ใช่ครับ
โอเคอยู่
เอาผมจะใส่เป็นห้อยบัตร เครดิตไปเลยนะครับผม
ไม่ถ่ายครับ
ไม่ได้
สวย
เดี๋ยวจะตกใจทำไม คนดู2,200
โอ้ย
อืม
กันนี้กันนี้
เอารถไปไซส์นี่ นี่บ่ นี่เลยนี่เลยหู้นี่เลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อาบน้ำแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมแม่ๆ สวัสดีครับ